สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น คลิปเกี่ยวกับ4ประตูนะคะ ตัวมิด อันนี้ก็เตรียมส่งมอบ นะคะ ด้วยโปรดีๆนี่เอง จะขาวก็ดี จะดำก็เท่ นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจัดโปร แคมเปญอยู่ ดอกเบี้ย 0% นะคะ ผ่อนนาน 72 เดือนเลยทีเดียว อันนี้ก็เตรียมส่งมอบ นะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถ ใช้ ในครอบครัวนะคะ ก็ ตัวนี้ก็สามารถ แนะนำนะคะ ทางเราสามารถแนะนำให้ ลูกค้า เลือกตัว 4 ประตู Preruner มิดนะคะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้ นะคะ ทางเราก็ไม่ได้ใจร้ายนะคะ เราก็จะมีตัวกระบะ Revo ให้นะคะ พร้อมกับติดฟิล์ม นะคะ แล้วก็ มีกันสาดให้ อันนี้นะคะ Preruner ที่ ลุยทุกสมรรถนะ นะคะ หากท่านใดสนใจนะคะยัง แชทมาสอบถามได้นะคะ เรามีรถพร้อมส่งมอบทุกสีเลยนะคะ มีสีเทาดำด้วยนะคะ สีบรอนซ์เงินก็มา แดงก็มีน้ำเงินก็ได้ ตามลูกค้าชอบเลยค่ะ